สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามาตรวจน้อยวันที่ยี่สิบห้าก่อนไปเริ่มวันที่ยี่สิบหกกาซาเป็นออกหกหกศูนย์สองศูนย์สั่นของแม่เวลาศูนย์หกไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นนะจ้ะเด้อตรงนี้ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่น ศูนย์สองสองศูนย์บ่เข้าเฉพาะจิตเจ็ดห้าสี่กับสองห้าห้าสี่เป็นปกติไปเข้าอยู่เฉพาะจิตแล้วจ้ะเด้อห้าสี่ ห้าสี่กับสองห้าอันนี้เป็นห้าสองนะจ๊ะเนาะจุดนี้จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินไปได้ทุกน้อยไปเข้าอยู่เฉพาะจิตเพิ่นมื้อนี้จะเลขเข้าหน่อยคู่ขอโทษขออภัยหลายจ้ะสองห้านี่ของปกติสูตรคำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนนี่ สองห้าไปเข้าอยู่เฉพาะจิตเพิ่นจ้ะ พิเศษเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดว่าซั่น พี่น้องเลขออกมื้อนี้ของของไอ้คลิปของวันที่ยี่สิบสี่เบิดเด้อจ้ะเด้อเอาคลิปเก่ามาออกหมดเนาะพี่น้องเนาะเสียดายที่ซื้อของวันที่ยี่สิบสี่บ่เข้ามาออกของวันที่ยี่สิบห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่อยู่จุดหม่องนี้เนาะพี่น้องว่าบ่ ปกติสี่เจ็ดสี่หนึ่งหก เลขแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะมื้อนี้ขอโทษขออภัยเข้าวิ่งรูดอยู่ที่แปดเนาะจ้ะเนาะตัวนี้บ่มา วีพีสี่ศูนย์หนึ่งกับหกเก้าว่าซั่นหกกับเก้าก็จัดไว้หลักเดียวกันอีกล่ะพี่น้องบ่ได้กินขนมมื้อนี้ได้กินตั้งแต่อยู่เฉพาะจิตหาสี่สองหาเนาะจ้ะเนาะ หกศูนย์ศูนย์หกก็ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นจ้อย รุ่นใส่แปดสามนี่พี่น้องกะบ่มามาแปดเจ็ดว่าซั่น รุ่นต่อของวันที่ยี่สิบหกกันจะบ่มาเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะ เด็กเข่าหน่อยคู่ก็ซ้ำบ่เข่าแล้วพี่น้องของปกติบ่เข่าก็ถือว่าบ่เข่าเนาะพี่น้องว่าบ่ หาปากกากันพี่น้องหาปากกากันปากกาเมิดมึก เอา รุ่นเบิ่งของวันที่ยี่สิบหกไปได้สี่น้อยอยากไปกาชาดมันก็ไปกาชาดได้จ้ะเด้อ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้หนึ่งได้แปดได้สามถ้าจัดตรงนี้ลงก็สิเป็นเลขสองแล้วจ้ะเด้อจัดลงก่อนถ้าพี่น้องชอบก็จัดไป ไม่เวลาที่จัดไว้หนึ่งหลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์ไม่เวลาเติมเลขสองแล้วจ้ะเด้อตัวนี้ชนหลายมีหนึ่งกับเก้ามีศูนย์ชนหลายจะจัดมาไว้ทางหน้าสี่ตัวหน้าบางทีก็ออกแบบนี้แบบนี้หลักสิบหลักหน่วยหลัก หลักสิบได้หนึ่งได้แปดได้สามหลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์ได้สองจับคู่ไว้หกคู่พี่น้องลุ้นเบิ่งว่าสิมาบ่เนาะจ้ะเนาะตัววิ่งรูดจ้ะวิ่งรูดอยู่ที่ หนึ่งกับเก้าเด้อจ้ะเด้อ หนึ่งกับเก้าวิ่งรูดได้อันนี้ปกติอยากไปซีน้อยก็ไปซีน้อยอยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้ ปกติมื้อนี้ก็สายอีกแล้วล่ะพี่น้องสายแล้วก็ฟ้าวเด้อบัดนี้ฟ้าวน้ำพี่เอายังดีใจน้ำพี่น้องทางกรุงเทพเด้อยังไปจัดสามตัวได้เต็มๆอยู่ เพิ่นมีหม่องจุดเอาอยู่ว่าซั่นเพิ่นถ่ายคลิปมาให้เบิ่งแม่หนูเอาอยู่จุดนี้ว่าซั่นไปแล่นสามตัว ได้หมด กลับไปกลับมาตรงเป๊ะเด้อพี่น้องเด้อเจ้ากรุงเทพนะ คุณแอนกรุงเทพโอ้ยเก่งเอาทุกมือสามตัวตรงๆเลยเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี เพิ่นทักมาทางไลน์ก็เลยรู้จ้ะเพิ่นส่งมาให้เบิ่งพร้อมเพิ่นแล้วโอ้ยดีใจน้ำเพิ่นทุกวันทุกวันเพิ่นเอาสามตัว เจาะเอามังนี้แม่มังนี้แม่เพิ่นสิว่าดอกเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี ผู้ใดอยากไปน้อยตัวน้อยก็สิประมาณนี้แล้วจ้ะเด้อ เอาปกตินี่มาแข้งบัดนี้มาคักบัดนี้นี่หลักสิบได้หนึ่งได้เกตว่าสั่น มากมาก็เลขออกถ้า ถ้าเลขชนแบบนี้ สำหรับอยู่จุดนี้ หลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์จ้ะได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง นี่หลักหน่วยจับหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งพอนะหมุนสามตัวในนี่พี่น้อง ตัวชอบได้บัดนี้มีหนึ่งมีศูนย์มีเก้าอยู่น้ำกันนี่มักแห้งเอาเอาปกติคำนั้นมาจากเลขออกตัวบนจ้ะนี่ หลักสิบได้หนึ่งได้เก้าได้ศูนย์ว่าสั่น หลักสิบได้หนึ่ง ได้เก้าได้ศูนย์มันสายพี่น้องแม่มลักก็เลยฟาวแน่ หลักหน่วยได้หกได้เจ็ดได้แปดว่าสั่นหกเจ็ดแปด แต่บ่เฮ็ดคลิปลงพี่น้องก็สิท่าเนาะแต่เนาะจะเอาลาวพัฒนาลงให้มื้อใดบ่เอาลงลาวพัฒนากับเขาเด้อจ้ะเด้อเขาพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองก็ได้เต็มๆคือเก่า เอาตัวเบิ้ลจ้ะเก้าเก้าเด้อจ้ะเด้อเก้าเก้ามาจาก เฉพาะจิตตรงนี้หนึ่งหนึ่งมาจากพิเศษว่าซั่น หนึ่งหนึ่งมาจากพิเศษมาจากปกติชนอยู่ที่หนึ่งแล้วแต่วิ่งรูดได้ที่หนึ่งชนอยู่ที่นี่หนึ่งหนึ่งจากปกตินี่ หนึ่งหนึ่งจากพิเศษเก้าเก้าจาก เฉพาะจิต อันอื่นบ่มีเนาะจ้ะเนาะกะสิมีประมาณนี้แหละถ้าพี่น้องตาดีก็แนมเบิ่งแม่นลาบ่ค่อยเห็นหมดจ้ะ จัดเลขสามตัวพี่น้องรุ่นก่อน เพื่อว่ามันเข้าเนาะ คุณแอนตาอย่างเด้อบิ๊กซี่สะพานควายเนาะจ้ะเนาะเก่งคักเก่งแน่ เก่งอีหลี เอาสามตัวตัวมือแม่หนูเอาอยู่จุดนี้หนูเอาอยู่จุดนี้พันนะ เราทักไลน์มาเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งแปดศูนย์ ชอบหนึ่งศูนย์แปดเด้อพี่น้อง หนึ่ง แปดศูนย์เอาจัดไว้ตรงนี้ จัดตรงนี้ป่ะนี่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ติดศูนย์นี่แหละ มีหนึ่งมีเจ็ดมีศูนย์พี่น้องเบิ่งมันชนกันอยู่แบบนี้แหละเลขมือนี่ มีหนึ่งหลักสิบเนาะจัดไว้นี่คือเก้า เลขหน่อยคู่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะเอาประมาณนี้จ้าขอให้ปังปังแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า